วันนี้ผมเอาเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เป็นเนื้ออัลปาก้าบล็อกนิยมออกปีพศสองพันห้าร้อยเก้า จังหวัดปัตตานีนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะ ในความเข้าใจของผมนะเหรียญรุ่นนี้ก็จะมีด้วยกันสามแบบนะครับผมออกปีพศสองห้าศูนย์เก้าพุทธซ้อนนะ แบบแรกนะครับผมก็จะเป็นพิมพ์กรรมการนะ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับผมเหรียญรุ่นนี้จะแพงมากนะ ราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางนะครับผมมีการซื้อขายกันจริงนะ ถ้าเป็นเหรียญนี้นะครับผมที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลาย ถ้าเป็นบล็อกชุบนิกเกิลนะครับผมออกปีศูนย์เก้าเนี่ยบล็อกนิยมเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะ มีการซื้อขายกันจริงนะ ราคาพระเครื่องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับผม ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะ ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า หรือไม่จะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยจะอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามนะ ตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมกันนะครับบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงกระหนกนะครับผมมุมนะเฉียงด้านบนฝั่งซ้าย บริเวณตรงเส้นลวดกระหนกนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายเนี่ยบริเวณตรงร่องน้ำเนี่ยจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะ แต่เส้นกระหนกเนี่ยเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมนูนขึ้นมานะแต่ในร่องน้ำเนี่ยจะเป็นเส้นลวดบางนะคมลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตาท่านนะครับผมตรงหลวงปู่ทิมมุมฝั่งซ้าย บริเวณตรงตาท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดหนาๆนะครับผมสองเส้นเป็นขีดแนวนอนลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะจะเป็นขีดหนาๆนะครับผมแนวนอนลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดจีวรบริเวณมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดจีวรเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมแตกนะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมแต่ตรงปลายมุมล่างเนี่ยจะเป็นเส้นลวดบางนะครับผมโค้งเล็กน้อยลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดบางลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงเข่าองค์พระนะครับผมมุมนะฝั่งขวา บริเวณนะครับผมตรงเข่าองค์พระมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นเส้นแตกนะครับผมเฉียงขึ้นไปนะเป็นขีดสั้นๆนะครับผมหนาขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นแตกนะครับผมแนวเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้เป็นขีดสั้นๆนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงใบหูท่านนะครับผมมุมฝั่งขวา บริเวณตรงใบหูท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมโค้งๆนะอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะเป็นเส้นลวดซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าหลวงปู่ทิมนะครับผมมุมนะด้านหน้ากันบริเวณใบหน้าหลวงปู่ทิมเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าหลวงปู่ทวดบริเวณใบหน้าหลวงปู่ทวดเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมนะด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจแต่ท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงมุมเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งซ้ายบริเวณตรงเส้นลวดตัวถอถุงเนี่ยตรงเส้นลวดเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนอยู่บริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะเป็นขีดสั้นๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกนะครับผมมุมด้านหลังของผมนะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางเนี่ยบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้แต่เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงมุมนะครับผมด้านในนะฝั่งซ้ายบริเวณตรงเส้นลวดเจดีสถุนะครับผมตรงเส้นลวดเนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมตรงเส้นลวดอันที่สองเนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับผมเชื่อมติดกันเป็นแนวนอนนะครับผมแล้วก็จะมีเส้นแตกนะเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับแนวนอนแล้วก็มีเส้นแตกเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งซ้ายบริเวณนะครับผมตรงช้างนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงด้านในเนี่ยจะมีขีดสั้นๆนะครับผมเป็นแนวเฉียงขึ้นไปนะลักษณะขีดเนี่ยจะเป็นขีดสั้นๆลักษณะแบบนี้นะถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะครับผมต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะอันนี้ครับเห็นไหมจะเป็นขีดสั้นๆนะครับผมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ผมจะแคงให้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตัวเลขนะครับผมมุมนะศูนย์เก้านะครับผมมุมล่างตรงกลางบริเวณนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณเลขศูนย์กับเลขเก้าเนี่ยถ้าเป็นบล็อกออกปีพศสอง ห้าศูนย์เก้า เนี่ยเลขศูนย์กับเลขเก้าเนี่ยจะชัดนะครับผมถ้าเป็นบล็อกชุบนิกเกิลเนี่ยก็จะชัดเหมือนกันนะครับผมบล็อกที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นบล็อกไม่ชุบนะครับผมจะเป็นอัลปาก้าขัดมันลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะลักษณะที่ผมดูจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมนะด้านหลังกันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปภาพมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่จะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะด้านข้างกันบริเวณนะครับผมด้านข้างนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตัวตัดนะครับผมมุมด้านบนฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจมีแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงมุมนะครับผมบริเวณตรงตูดเหรียญมุมล่างตรงกลางฝั่งซ้ายนะลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญมุมล่างตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวาบริเวณตรงหูเหรียญนะมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะมุมนะครับผมด้านบนฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมหรือไม่ถ้าท่านลูกค้านะจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามนะตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวาเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางฝั่งขวานะลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ผมให้ความสำคัญนะครับอาการรีวิวของผมนะเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมที่ติดตามทุกช่องทางนะสวัสดีครับ